ข้อที่ห้า โจทย์บอกว่า ถ้าให้ A เนี่ยมีค่าเท่ากับก้อนนี้ ไม่อยากแรงเอานะ น่าจะดูยาก ก็คือจะเป็นพวกเศษส่วนซ้อนเนี่ย บวกลบคูณหารกันอยู่ ก็คือเป็นหนึ่งเศษหกส่วนเจ็ด บวกกับวงเล็บสามเศษหนึ่งส่วนเก้าหารด้วยปีกาสองเศษสามส่วนสิบหกคูณกับวงเล็บหนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าลบห้าส่วนเก้า นี่คือค่าของ A ทั้งหมด แล้วก็ B เนี่ยมีค่าเท่ากับเก้าส่วนด้วยแปดลบเจ็ดส่วนด้วยหกลบห้าส่วนด้วยสี่ลบสามส่วนสองแล้วก็ทั้งก้อนเนี้ยคูณกับสี่ส่วนสี่เศษหนึ่งส่วนหกแล้ว โจทย์ถามว่าค่าของ A บวก B ตรงกับข้อใด คือข้อนี้ชัดเจนมาก คือก็แยกหา A แยกหา B แล้วก็เอามาบวกกันก็คือจบเลย ตรงๆทื่อๆเลยนะ คือหมายถึงว่าวิธีการคิดเนี่ยคำถามเนี่ยตรงๆทื่อๆมาก แต่เวลาการคิดเนี่ย ข้อนี้ถ้ามองเนี่ย ถามว่ายากไหม จริงๆเราไม่ควรจะยาก ใช่ไหม แต่ว่าใช้แรงงานพอสมควรเลยนะ อ่ะ โจทย์ถาม A บวก B มีค่าเท่าไหร่นั่นเอง อาจจะเป็นเลขจำนวนเต็มทั้งคู่แล้วรวมกันก็ได้ ใช่ป่ะ หรืออาจจะเป็นเศษส่วนรวมกันแล้วก็พอรวมกันออกมาแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นจำนวนเต็มก็ได้ อันนั้นคือแนวทางที่เกิดขึ้นได้ แน่นอนว่าเราก็ต้องทำไง ก็ต้องแยกคิดอะนะ แนวคิดก็ต้องแยกหา A กับ B นั่นเอง ข้อ A ข้อ A เนี่ยเป็นเศษส่วนเยอะๆรวมกัน ก็ถ้าเราสังเกตมันจะมีทั้งมีหารใช่ไหม แล้วก็มีคูณ แล้วก็มีลบ มีบวก มีครบหมดเลยทุกอย่างเลย บวกลบคูณหาร แต่ว่าเขาใส่วงเล็บมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนตรงนั้น เวลาการไม่ว่าจะบวกลบคูณหารเนี่ย ถ้าง่ายสุดทำไง ก็ควรจะเปลี่ยนทุกตัวให้กลายเป็นเศษเกินให้หมดจริงปะ เพราะงั้นเราก็แยกหา A กับ B นะ เอาลอกโจทย์ก่อนก็ได้ หนึ่งเศษหกส่วนเจ็ดบวกกับวงเล็บสามเศษหนึ่งส่วนเก้าหารกับปีกาสองเศษสามส่วนสิบหกคูณกับวงเล็บหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าลบห้าส่วนเก้าแล้วก็ปิดปีกา แบบนี้อ่ะครบ เดี๋ยวทำลงด้านล่างแทน เปลี่ยนทุกตัวให้กลายเป็นเศษเกินหมด น่าจะดีที่สุด วิธีวิธีการเปลี่ยนจำนวนคละตัวนี้คือจำนวนคละให้ไม่เปลี่ยนเป็นเศษเกินทำไง เอาส่วนคูณกับด้านหน้าใช่ป่ะ แล้วก็บวกที่ด้านบนเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดบวกหกได้สิบสามก็เป็นสิบสามส่วนด้วยเจ็ดบวกกับด้านในวงเล็บเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดก็เป็นยี่สิบแปดส่วนด้วยเก้าเครื่องหมายยังใช้หารไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปยุ่งมันเปิดวงเล็บ สิบหกคูณสองได้สามสิบสองบวกกับสามก็ได้สามสิบห้าเป็นสามสิบห้าส่วนด้วยสิบหกคูณกับ วงเล็บอีก ห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกสี่ได้เก้าก็เป็นเก้าส่วนห้า แล้วก็ลบกับ ห้าส่วนเก้า ค่อยๆคิดไป สิบสามส่วนเจ็ดบวกกับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่เดียวๆหมดเลยเราก็ต้องไปดูที่ก้อนอื่นเอา อืม ดูแล้วก็ กระจายเข้าไปช่วยได้ไหมกระจายเข้าไปก็ไม่น่าจะช่วยอะไรจริงป่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็ควรจะแยกคิด ในวงเล็บนะให้เรียบร้อยแล้วกัน มาสามสิบห้าส่วนด้วยสิบหกคูณกับตรงนี้ ทำส่วนให้เท่ากันคือเท่าไหร่ กรณของห้ากับเก้าก็คือ สี่สิบห้าใช่ไหมเราก็ยุบส่วนเข้ามารวมกันเป็น สี่สิบห้า ตัวหน้าขาดอะไรตัวหน้าขาดเก้าตัวหลังขาดห้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด ห้า ห้า ยี่สิบห้า อ่ะลบกันแบบนี้ นะข้างในตรงนี้น่าจะรวมกันได้ละ แปดสิบเอ็ดลบกับยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ หนึ่งลบห้าใช่ไหมก็ได้หกยืมข้างหน้ามาหนึ่งก็กลายเป็น ห้าสิบหกส่วนด้วยสี่สิบห้า นะ ดูซิว่าลดทอนได้ไหมถ้าลดทอนได้ก็ลดทอนไปก่อนเลขจะได้น้อยลง สามสิบห้ากับสี่สิบห้าอะไรหารได้ ก็ใช้ห้าหารใช่ไหมข้างบนเหลือ เจ็ดข้างล่างเหลือ เก้า สิบหกกับห้าสิบหกอะไรหารได้ แปดปะ แปด สอง สิบหก แปด เจ็ด ห้าสิบหก โอเคอันนี้น่าจะลดทอนได้น้อยสุดละ อ่ะไปต่อ สิบสามส่วนเจ็ดบวกกับ ยี่สิบแปดส่วนเก้า เปลี่ยนเลยไหม เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนด้านหลังใช่ไหมดูด้านหลังก่อนมันจะเป็นเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าใช่ไหมแล้วก็สอง เก้า สิบแปดก็เป็นสี่สิบเก้าส่วนด้วยสิบแปดแต่กับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็น สิบแปดส่วนด้วย สี่สิบเก้า แบบนี้ อ่ะมา ลดทอนเลขกันต่อ เก้ากับสิบแปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ยี่สิบแปดกับสี่สิบเก้าอะไรหารได้เจ็ดได้ใช่ไหม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าอ๋ออ๋ออ๋อ ตรงนั้นได้สี่ อ่ะมา หมดแล้วเนาะ กลายเป็นสิบสามส่วนเจ็ดส่วนตรงนี้บนคูณบนล่างคูณล่างก็สี่คูณสองได้แปด หนึ่งคูณเจ็ดก็ได้เจ็ดก็กลายเป็น แปดส่วนด้วยเจ็ด ส่วนเท่ากันแล้วก็เอาเศษมารวมกันก็เลยกลายเป็นยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยเจ็ดนั่นเองนี่ก็คือ ค่าของ A อ่ะได้ A มาแล้ว แล้วเราก็จะไปแยกคิดอีกฝั่งหนึ่งก็คือไปแยกหา B แล้วกัน B เนี่ยหนักใจหน่อย คือจริงๆแล้ววิธีการคิดมันไม่ยากแต่พอมันเป็น เศษส่วนซ้อนน่ะมันทำให้เวลาการเขียนเนี่ยมันทำให้พอเวลาเขียนหลายๆรอบเนี่ยมันทำให้ดูแล้วลายตา อ่ะตรงไหนที่พอทดในใจได้เนี่ยก็จะพยายามทดในใจมาเลยนะ เก้าส่วนด้วยแปด ส่วนด้วยเจ็ด แล้วก็ส่วนด้วยหกลบ ห้า อ่ะจากตรงนี้เนี่ย ตรงตรงตรงนี้เนี่ยควรคิดนิดนึงนะทดนิดนึง จะได้ประหยัดบรรทัดหน่อย ทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมก็คือส่วนเป็นสองเอาสองคูณทั้งเศษและส่วนก็จะกลายเป็นแปดส่วนสองลบ สามส่วนสองก็มีค่าเท่ากับห้าส่วนสองใช่ปะ อ่ะมาแบบนี้ แล้วก็ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ สี่เศษหนึ่งส่วนหก บางคนบอกทำไมอันนี้ไม่เห็นลอกโจทย์บ้างล่ะ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวบรรทัดมันจะไม่พอ กลายเป็นเก้า ส่วนด้วยแปด ลบกับเจ็ด ส่วนด้วยหกลบกับตรงนี้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวจะพยายามทดออกมาให้ดูด้านข้างๆนะมันจะได้ไม่ยาวเกิน จากตรงนี้เนี่ยมันคือเศษส่วนซ้อนใช่ไหม มันก็คือวิธีการทำเศษส่วนซ้อนง่ายๆคือจำไว้ว่าตัวตั้งหรือตัวเศษด้านบนเนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิมแล้วตัวส่วนด้านล่างมันจะกลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณข้างบนเพราะว่ามันมองเหมือนมันคือการหารนั่นเอง มันก็จะเป็นห้าแล้วก็คูณด้วย สองส่วนห้า ใช่ปะห้าหารห้าหายไปเหลืออยู่แค่สอง เพราะงั้นก้อนนี้ลบออกมาก็เลยเหลืออยู่แค่ สองนั่นเอง แล้วก็คูณกับตรงนี้อ่ะเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินแล้วกันหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่บวกหนึ่งก็กลายเป็นยี่สิบห้าก็เป็น ยี่สิบห้าแล้วก็ ส่วนด้วยหก อ่ะสั้นลงมาพอสมควร ก็จะเป็นเก้าส่วนด้วยแปดลบ เจ็ดส่วนสี่ อุ๊ย อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะ คูณด้วยยี่สิบห้าแล้วก็ส่วนด้วยหก ลงมาต่อทำส่วนให้เท่ากันได้เท่าไหร่ ที่ยังพอมี ทำส่วนให้เท่ากันก็ส่วนคือสี่นั่นเองแปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองส่วน สี่ลบกับเจ็ดส่วนสี่ แล้วก็ทั้งหมดนี้คูณด้วยยี่สิบห้าส่วนด้วยหก ลบกันออกมาได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วนสี่ ใช่ไหม ก็จะเป็น เก้า ส่วนด้วย ยี่สิบห้า ส่วนสี่ พยายามเขียนไอ้ส่วนหารตัวเนี้ยให้มันชัดๆ เพราะว่าเวลาการทำเนี่ยจะได้ดูออกว่าไอ้เนี่ยคือตัวตั้ง ไอ้นี่คือตัวหาร จะได้ไม่งง คือบางคนเนี่ยเขียนส่วนเนี่ยแบบเท่ากันหมดเลย เก้า ส่วนยี่สิบห้า ส่วนสี่ อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายงงไม่รู้ว่าใครคือตัวตั้ง ใช่ป่ะ อย่างอันเนี้ยถ้าเราเขียนแบบด้านขวานะ เราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันคือ เก้า ส่วนยี่สิบห้า แล้วทั้งหมดหารด้วยสี่หรือเปล่า หรือมันคือ เก้า หารด้วย ยี่สิบห้า ส่วนสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยขีดเนี่ยสำคัญนะ เพราะมันเป็นการบอกว่าใครคือ ใครคือเศษ ใครคือส่วนด้านล่างนั่นเอง แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หก กับเศษมาส่วนขึ้นด้านบนก็จะกลายเป็น เก้า คูณกับ สี่ ส่วน ยี่สิบห้า แล้วก็คูณกับ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หก เราสามารถทำพร้อมกันได้เลยนะ เอาใช้ ยี่สิบห้า หารก่อนเลย ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนตรงนี้เราจะรวมมันออกมาก่อนเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบ ก็ถ้าเราดูออกมามันก็คือ เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหก หารด้วย หก มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ หก นั่นเอง อันนี้ก็คือได้ B แล้วเช่นเดียวกัน โจทย์ถามหาข้างบน A บวก B ใช่ไหม ก็ครบแล้วนะ ก็จะได้ว่าดังนั้น A บวก B มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด ฮะ ยี่สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด เนี่ย <laughs> มันหารลงตัวตั้งนานแล้วนี่นะ <laughs> ไม่ดูเลย ปล่อยให้มันยาวขนาดนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม บวก หก เท่ากับ เก้า นั่นเอง มองไม่เห็นนะว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด ส่วนเจ็ด เนี่ย อ่ะ เพราะงั้นข้อนี้ก็เลยตอบ เก้า นั่นเอง คำตอบก็คือข้อที่ สอง จบละบางทีพออยู่หน้าจอแล้วบางทีก็ตาลายนะ มองไม่เห็น โอเค ถือว่ากำลังพอดีพอดี คือโจทย์เนี่ย เขาเรียกว่าโจทย์ใช้แรงงานนะนะ ต้องอาศัยความแม่นยำนิดนึง คืออาศัยความอดทนแล้วก็ความแม่นยำแล้วก็ความเร็วนั่นเอง เพราะว่าข้อสอบมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบห้า ข้อสำหรับวิชาเลขนะ ยี่สิบห้า ข้อ ข้อละสองคะแนน แล้วลองคิดดูดิว่าข้อสอบเนี่ยสอบแบบสามวิชาเลยนะ มีเลข มีวิทย์ แล้วก็อังกฤษสามอันเนี่ย โอ้โห แค่ แล้วคิดดูเลขนี่คืออันแรกเลยนะ แค่เจอเลขอย่างเดียว ยี่สิบห้า ข้อเนี่ย เอาจริงๆก็คือแบบแทบหมดแรงอะนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอวิทยาศาสตร์อีก แล้วเราไปเจออังกฤษอีกอย่างเงี้ย หมดพลังแน่นอน อ่ะโอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ข้อ ข้อที่หกกัน